สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube เดี๋ยววันนี้เราจะมาแกะกล่องรีวิวรอบที่2กันนะ หลังจากที่เคยสั่งวิตามินซีจากเว็บไซต์เมืองนอกมานะครับ เว็บที่ชื่อว่าพี่ปิงล็อกนะครับ ใครสนใจก็ลงไปที่ลิงก์ด้านล่างนะ ผมจะลงโค้ดไว้ให้นะครับ ใครที่ซื้อครั้งแรกบอกได้เลยว่ามันได้ราคาถูกมากๆจนตกใจเวอร์วังมากเลยนะครับ จากคราวแรกๆเลยนะก็สามารถเข้าไปดูคลิปในช่องได้นะครับ และนี่ก็คือคราวที่แล้วที่สั่งมานะ ขวดจะเป็นแบบนี้นะ อันนี้คือครั้งที่ 2 ที่กำลังจะแกะกล่องให้ดูแล้วกันนะ เพื่อเพิ่มความมั่นใจสำหรับใครที่อยากจะสั่งนะ แล้วก็จะเอาราคามาเทียบให้ดูแล้วกันนะสำหรับใครที่คิดจะสั่งก็เป็นอีกเว็บหนึ่งที่น่าสนใจจริงๆนะ อันนี้ผมเทียบง่ายๆเลยแล้วกันนะ วิตามินซีนะครับ1,000 มิลลิกรัมนะครับ250 เม็ดเนี่ยอยู่ที่ 489 บาทนะครับ และถัดมาเนี่ยก็จะเป็นของ n น c อันนี้ 349 นะ แต่ 60 เม็ดเท่านั้นนะ มันแตกต่างกันก็คืออันนี้คือ 60 เม็ดส่วนที่เป็นที่พี่ปิงล็อกเนี่ยอยู่ที่ 250 แคปซูลเห็นไหมครับ และก็จะเป็นกระปุกแบบนี้ซึ่งใหญ่มากๆนะครับ แล้วก็ผมขอเทียบนิดนึงแล้วกันนะ ให้เห็นความแตกต่างนะ ก่อนที่จะไปแกะกล่องรีวิวกันนะ อันนี้จะเป็นของ Blackmores นะ ก็อยู่ที่ 62 เม็ดนะครับ ก็อยู่ที่ 455 นะ ขอเทียบจากเว็บไซต์ LAZADA แล้วกันนะ ก็เอาเป็นว่าใครสนใจก็ลองไปดูเองแล้วกันนะ อันนี้ 250 เม็ดเลยนะครับ ก็ลองดูนะครับ ทุกอย่างมีเอกสารชัดเจนนะ เว็บนี้มั่นใจได้นะ ก็มี X วง Expire อะไรให้ดูเรียบร้อยแบบนี้นะ เอาว่าผมมาแนะนำกันแล้วกันนะ ใครสนใจก็ลองไปสั่งกันเอง ตรงลิงก์ด้านล่างนะครับ มีโค้ดลดให้อยู่นะครับ โอเค เดี๋ยวไปเริ่มแกะกันเลยแล้วกันนะครับ และอันนี้คือขวดเดิมนะครับ ใครสนใจรายละเอียดอะไรต่างๆเนี่ยเข้าไปดูย้อนได้นะในคลิปเก่าๆที่ลงไว้เมื่อประมาณสักปีที่แล้วนะ เดี๋ยวผมจะลงลิงก์ไว้ให้ด้านบนนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มแกะเลยแล้วกันนะ มันจะเป็นกล่องแบบนี้แหละ โอเค ก็แกะออกมานะครับ จะมี 3 กระปุกนะครับ กระปุกละ 250 เม็ดนะครับ อันนี้ก็ตามที่บิลนะครับ ลงเอาไว้ เดี๋ยวผมจะเอาบิลให้ดูแล้วกันนะ บิลมันอยู่ข้างล่างนี้นะครับ ก็ได้มาทั้งหมด 3 กระปุกนะครับ ก็จ่ายไปประมาณพันนิดๆนะ มันจะแพงที่ค่าส่งอย่างเดียวนะ แนะนำว่าถ้าสั่งเยอะหน่อยนะ มันจะได้คุ้มค่าส่งนิดนึงนะ ก็ส่งผ่าน Airmail นะ มันจะ ship มาจากอเมริกานะ ตัวนี้พี่ปิงล็อกนะครับ รายละเอียดต่างๆเนี่ยสำหรับเว็บนี้เนี่ยก็ลองเข้าไปดูได้นะสำหรับคลิปแรกที่ผมอธิบายเอาไว้ว่า เว็บนี้เป็นอะไรเป็นบริษัทยาหรือว่าเป็นบริษัทที่ขายวิตามินเนี่ยก็ลองเข้าไปดูได้นะสำหรับเว็บนี้นะครับ ก็จะมีตรง expire บอกว่ามันหมดอายุเมื่อไหร่นะ นี่ก็จะมีบอกนะ 04 2023 นะ ก็ทานได้อีก 2 ปีเลยนะครับ 2-3 ปีเลยนะครับ แล้วก็นี้ก็จะมีบอกว่าเป็นวิตามินซี 1,000 มิลลิกรัมนะครับ ก็ตามนี้แหละ เดี๋ยวผมก็จะเก็บไว้ทานนะครับ โอเค เดี๋ยวขอเอาบิลออกมาดูนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูบิลกันเลยนะกันนะครับว่าเสียค่าใช้จ่ายไปเท่าไหร่นะนี่รวมเบ็ดเสร็จนะจะอยู่ที่ประมาณ 1,200 กว่าๆนะครับก็เห็นราคาที่เมื่อกี้ผมแจ้งเอาไว้แล้วนะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นหัวบิลของเขานะครับ วันที่ผมสั่งเนี่ยจะสั่งวันที่14นะครับเดือน5 2020 ก็คือเดือนพฤษภานะครับซึ่งเดือนเมษาจริงๆอยากจะสั่งนะครับแต่ว่าเหมือนของเขากำลังหมดนะก็เลยมันเลื่อนมาสั่งเดือนนี้นะครับแล้วก็ได้ของเนี่ยวันที่27นะพฤษภาก็ประมาณ2อาทิตย์นิดๆนะครับก็ตีไปว่า2อาทิตย์ละกันนะก็ถือว่าเร็วพอสมควรนะในการที่จะชิปมาจากเมืองนอกแบบนี้นะถ้าใครไม่รีบบอกได้เลยว่าเว็บนี้เป็นเว็บที่น่าสนใจจริงๆนะก็ได้ราคาที่อย่างที่เทียบให้ดูนะครับราคามันถูกกว่าในเมืองไทยค่อนข้างเยอะเลยนะครับและถ้าใครสนใจก็ลงไปที่ลิงก์ด้านล่างนะมันจะมีโค้ดลดอยู่สำหรับคนที่สั่งซื้อครั้งแรกนะครับแล้วก็ลิงก์ก็สามารถคลิกไปได้เลยนะแล้วก็กรอกส่วนลดไปก็จะได้ส่วนลด ก็ได้เยอะพอสมควรนะครับยังไงก็ลองไปกรอกกันดูเองแล้วกันนะอันนี้ก็มาแนะนำนะสำหรับ เว็บที่มีการซื้อวิตามินแล้วมันไม่ได้แพงมากนะส่งจากอเมริกาเลยนะและแนะนำนิดนึงเว็บนี้เนี่ยมันมีวิตามินอื่นๆที่มันหาซื้อยากเหมือนกันนะอย่างพวก สำหรับท่านชายนะมันจะมีพวกถั่งเช่านะผมเคยเห็นอยู่เหมือนกันนะมีคนไป search อยู่เหมือนกันนะสำหรับเว็บนี้เนี่ยราคามันจะถูกกว่าพอสมควรเลยนะยังไงก็ไปเทียบกันเองดูแล้วกันนะเพราะเว็บนี้มันเหมือนคลังสินค้าที่เป็นวิตามินซีเลยก็ว่าได้นะครับที่เขาส่งมาจากเมืองนอกแล้วก็ราคามันก็ถูกกว่าเมืองไทยค่อนข้างเยอะเลยนะครับ และเพิ่มเติมนะครับสำหรับเว็บนี้เนี่ยก็มีวิตามินซีให้เราเลือกหลายสูตรพอสมควรนะเขาจะมีหลายๆสูตรให้เราเลือกนะบางสูตรก็หมดแล้วนะอย่างตัวนี้เนี่ยเขาก็เป็นวิตามินซีอีกสูตรหนึ่งนะเป็น vegetarian นะ table แบบนี้นะก็เป็น1,000 มิลลิกรัมเหมือนกันนะก็ไม่ว่าเว็บนี้ก็แนะนำกันแล้วนะสำหรับใครที่อยากจะซื้อวิตามินที่ราคาไม่แพงมากนะแล้วก็แนะนำว่ามันมีค่อนข้างแบบเยอะมากๆนะใครที่อยากจะซื้อนะรวมถึงพวกessential oil นะจะเป็นพวกน้ำมันหอมระเหยแบบ กลิ่นแปลกๆนะลองเข้าไปดูได้เลยนะจะมีทุกๆกลิ่นเลยนะเว็บนี้นี่ครับมีทุกอย่างจริงๆแล้วก็ว่างๆเนี่ยผมอาจจะลองสั่งเจ้าพวก กลิ่นที่เป็น essential oil มา test กันดูนะถ้าหาเวลาว่างๆนะครับเดี๋ยวผมจะสั่งมา test ดูแล้วกันเนอะโอเคนะครับก่อนจบคลิปนะครับใครที่ยังไม่กดติดตามหรือว่ากดกระดิ่งก็สามารถกดเพื่อรับฟังข่าวสารนะครับแล้วก็รีวิวของช่องเราได้นะถ้ามีอะไรก็คอมเมนต์ถามที่ด้านล่างนี้ได้ละกันนะครับขอบคุณมากนะครับที่รับชมจนจบนะครับหวังว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์กับทุกๆคนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ และนี่คือฉลากข้างกล่องของเขานะนี่ก็จะเป็นตัว product ของเขานะก็มีเบอร์ของเขานะโอเคแล้วก็มีชื่อเว็บไซต์นะครับช้อปปิ้งออนไลน์นะครับที่นี่แล้วก็บริษัทนี้เนี่ยจะอยู่ที่USA นะเห็นไหมครับอยู่ที่ NY นะก็คือนิวยอร์กนะครับอันนี้ก็เป็นสถานที่ของบริษัทที่เขาขายวิตามินซีนะครับก็คือชื่อว่าพิปิงล็อกนะครับโอเคอันนี้ก็จะบอกว่าพิปิงล็อกเนี่ยเป็นบริษัทนะก็เขาบอกว่า we guarantee it อะไรประมาณนั้นนะก็ คร่าวๆแล้วกันนะประมาณนี้เอาให้ดูนะสำหรับแพ็กเกจของเขานะก็ ลองสั่งมาดูนะครับ ครั้งที่2นะครับ ถ้าใครจะสั่งก็ตามด้านล่างนี้นะครับ ลองเข้าไปดูนะครับ มันก็จะมีลิงก์บอกไว้นะครับ โอเค